JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ รูปภาพก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ บางรูปอาจมีเบลอบ้างนะคะ ถ้าสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายกันได้ค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ เรามาฟังรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้กันนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดพื้นที่ 100 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่หนองพวงมะนาว โพกลางจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตัวบ้าน 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ใกล้วัดหนองไผ่ ใกล้ตลาด อยู่ใกล้ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นะคะ ราคา 2,290,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีความเป็นส่วนตัวค่ะ อยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน มีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยนะคะ มีบริการดำเนินการให้จนถึงวันโอนครบจบในที่เดียวค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่โคราชนะคะ ท่านนัดชมพื้นที่ได้ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ และขอรายละเอียดคุยโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ